ขอบคุณครับผม
ทะยานติดอันดับหนึ่งเทรนด์ทั้งเทรนด์ทั่วโลกแล้วก็เทรนด์ในประเทศไทยเลย
ขอบคุณครับ
เป็นยังไงบ้างรู้สึกไงบ้างกับความสำเร็จที่มันแบบมหาศาลขนาดนี้จ๊ะ
ใช่ อย่างแรกเลย ขอบคุณทุกคนมากๆครับขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกด้อมเลยไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับเก่งน้ำปิงเติ้ลเฟิร์สหรือพี่ๆนักแสดงทุกคนแล้วก็ขอบคุณทางพี่ๆแฟนนิยายครับผมที่ support แล้วก็พี่ๆแฟนคลับข้างนอกด้วยที่แบบเพิ่งเข้ามานะครับก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับก็
G Cells Perfect Pick ต้องเซนกา Perfect Whip Whip Foam แน่นุ่ม ผิวสะอาดใส
เรียกว่าเกินความคาดหมายของพวกเราทั้งสองคนมากๆคือเราเคยคุยกันเล่นๆว่าถ้ามัน 5-6 แสนอะเรารู้สึกว่า เฮ้ยแบบมันเกินฝันเรามากๆเลยอะไรแบบเนี้ยแต่พอมันข้ามล้านแล้วแบบโห มันเหมือนกับไฟในตัวพวกเราแบบท่วมท้นทีมงานท่วมท้นมากๆเพราะว่าตอนนี้ก็ยังถ่ายทำกันอยู่อะไรแบบเนี้ยก็เลยอยากทำที่เหลือแบบให้มันดีมากขึ้นกว่าเดิมดีที่สุดเลยอะไรแบบนี้ครับ
น้ำปิงก็ดีใจมากๆเลยครับที่เขมจิราต้องรอดแบบเข้าถึงคนดูได้แบบมากขนาดนี้แล้วก็เข้าถึงคนหลายกลุ่มเนาะเราชอบได้ยินคำพูดที่ว่าอุ้ยขนาดเราไม่ค่อยดูแบบ
ครับ
BL series เราก็ยังแบบดูเขมจิราอะไรเงี้ยครับก็ดีใจที่สิ่งนี้มันเป็นผลงานแรกที่เราตั้งใจให้จะเป็น
ครับ
masterpiece ของเก่งน้ำปิงอะไรเงี้ย มันแค่ตอนนี้แล้วมันก็เป็น masterpiece ของเราแล้วเนาะกับการตอบรับทั้งยอดดูสดอะไรเงี้ยจากช่องวันหรือว่า
ครับ
ยอดดูย้อนหลังทาง iQIYI อะไรเงี้ยครับแล้วก็ล่าสุดแบบมี new high ที่แบบสูงมากๆสำหรับแบบ
ใช่ใช่
การที่คนกลับมาดูทีวีขนาดนี้อะไรเงี้ยครับก็
อืม
ถือว่าทำให้พวกเราเนี่ยเติมกำลังใจมากๆที่จะกลับไปทำงานต่อเพราะตอนนี้ก็ยังถ่ายทำกันอยู่เนาะ
ครับ
แล้วก็เชื่อว่าเขาเรียกว่าอะไรซอฟต์พาวเวอร์ที่พวกเราใส่เข้าไปในเนี้ยน่าจะไปถึงคนดูได้แบบเยอะขึ้นซึ่งเราดีใจใน part นี้มากๆเลยครับ
อืม อืม
มีพี่ๆ inter fan ดูอยู่ด้วยก็ เขาอาจจะแบบอยากมาเที่ยวประเทศไทยอยากมาเที่ยวอุบลก็เป็นไปได้อะไรเงี้ยก็เลยแบบรู้สึกว่าโอ้ดีใจมากๆครับ
ครับ อืม